ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี วันนี้มาที่เรื่องของมาตรการการผ่อนคลายเชิงปริมาณของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หรือมาตรการที่มีชื่อว่า quantitative easing ตามปกติแล้วเนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อ กระตุ้นให้เกิดการกู้ยืมเงินในเศรษฐกิจ กระตุ้นให้มีการปล่อยสินเชื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการลดดอกเบี้ยเป็นนโยบายการเงินแบบเดิมๆแบบที่เป็นนโยบายการเงินในเชิงคุณภาพ ในรูปแบบที่ไม่ใช่ quantitative easing นะแต่ว่านโยบายการผ่อนคลายการเงินเชิงปริมาณในแบบที่ทางเฟดได้ทำมาเนี่ยเป็นเวลาหลายปีแล้วเนี่ย เป็นนโยบายในรูปแบบที่มีการเข้าไปซื้อตราสารหนี้จดจำนองแล้วก็พันธบัตรของรัฐบาล และในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปถึงการเข้าไป manipulate หรือไปชักใยการเคลื่อนไหวในการซื้อขายในตลาดพันธบัตรมือสองธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่ว่า ให้เฟดนั้นเข้าไปมีบทบาทอย่างชัดเจนในตลาดพันธบัตรเอกชนเลย เข้าไปซื้อเลยเข้าไป monetize corporate debt ในรูปแบบที่นานทีจะทำแล้วแน่นอนนานทีปีหนจะทำใน จำนวนมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ในแต่ละเดือน แปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำต่อเนื่องกันมานานจนถึงตอนนี้ปรากฏว่าพอเฟดประกาศว่าจะยุติโครงการนี้ หุ้นตกกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นตลาดในเอเชียในญี่ปุ่นในจีน ในยุโรปในฝรั่งเศสในเยอรมันในตลาดกำลังเกิดใหม่อย่างเช่นตลาดหุ้นของไทยนะหุ้นตกกันหมดเลยเพราะว่า นักลงทุนนั้นได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับการถูกอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ ในแบบที่เกินเลยแบบสุดโต่งอย่างนี้มานานเรียนรู้จนถึงขั้นที่ไปพึ่งพาอาศัย ว่าจะได้เห็นราคาของหุ้นสูงอยู่ระดับที่เกินจริงเหมือนอัดฉีดสเตียรอยด์ โดยที่อาจจะลืมไปว่าพอถึงเวลาพอเฟดถอนนโยบายนี้มันก็ทำให้ทุกอย่างปรากฏชัดเจนว่าราคาเนี่ยมัน inflate หรือมันมันได้รับการสูบเป่าขึ้นมา จนบวมเป็นเหมือนบับเบิ้ลหรือฟองสบู่ ที่อยู่ได้เพราะว่าเฟดนั้นอุ้มชูให้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่ตกทุกวันนี้ที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะทั่วโลกในเมืองไทยแล้วก็ยังตกต่อเนื่องอยู่จนถึงทุกวันนี้และแม้กระทั่งราคาทองเนี่ยมันเป็นไปตามกลไกตลาดอยู่แล้วเมื่อเฟดนั้นประกาศที่จะยุตินโยบายนี้ คราวนี้ก็มีหลายคนที่มองว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่ดี นะครับนี่เป็นเรื่องที่ทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุน หลายคนก็วิเคราะห์กันไปว่าพอเฟดหยุดนโยบาย คิว อี เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจโลกนั้น ยุบลงมาหรือฟุบลงมา อิทธิพลที่จะมีต่อกำลังใจหรือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้นก็จะเห็นปรากฏชัดเช่นเดียวกันกำลังซื้อมันก็จะไม่มีแรงผลักดันเหมือนเดิมบรรยากาศในการลงทุนมันก็จะไม่คึกคักเหมือนเดิม ไปไปมาๆถึงเวลาเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันก็จะรับผลกระทบในแง่ลบไปด้วยจากการที่เฟดหยุดนโยบาย คิว อี นั่นเป็นความเข้าใจและเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ที่คุณอาจจะได้เห็นได้ยินได้ฟัง จากคนที่อยู่ในแวดวงการลงทุนจากคนที่เล่นหุ้น แต่วันนี้ที่ผมพูดถึงประเด็นนี้ในรายการนี้ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เฟดทำตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเห็นสัญญาณที่ชัดเจน ในเศรษฐกิจของเขาเองในเศรษฐกิจของสหรัฐ ว่าอัตราการเจริญเติบโตของ จี ดี พี มันเริ่มสูงขึ้นและในขณะเดียวกันอัตราการว่างงานมันเริ่มลดน้อยลง น่าจะต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในปี สอง ปีและในขณะเดียวกันเขาเห็นวี่แววแล้วว่าดอกเบี้ยมันจะกลับมาอยู่ในช่วงขาขึ้นภายในปีหรือ หนึ่ง ปีครึ่ง พูดง่ายๆมันมีสัญญาณที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐ มันมีสัญญาณที่แสดงให้เห็นได้เลยว่ากำลังซื้อของคนอเมริกันกำลังจะกลับคืนมามันมีสัญญาณที่เห็นได้ชัดว่าได้มีการปล่อยสินเชื่อสำหรับธุรกิจ เพื่อนำไปสู่การลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นโดยภาค corporate ภาคธุรกิจซึ่งนำไปสู่การจ้างงานที่เพิ่มขึ้นซึ่งนำไปสู่กำลังซื้อของชาวอเมริกันที่จะกลับมาอยู่ในระดับอย่างน้อยเท่าเดิม ซึ่งจะนำมาสู่การส่งออกสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับตลาดอย่างเช่นตลาดของไทยส่งออกไปสหรัฐนะเพราะฉะนั้นปัจจัยบวกมันเริ่มเห็นชัดแล้ว เบน บานังกี้ประธานเฟดเข้าถึงประกาศว่าถึงเวลาที่จะต้องหยุดนโยบายนี้ คนที่มัวแต่ไปมองว่าหุ้นมันตก นะฮะแล้วนัยยะก็คือมันจะกระทบต่อจิตวิทยานักลงทุน หรือกระทบไปแล้วหรือนัยยะก็คือว่ามันจะกระทบในระยะกลางต่อ บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคในประเทศไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือในหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยถ้าไปมองอย่างนั้นผมคิดว่ามองโลกในแง่ร้ายมากจนเกินไป เหตุผลหลักที่เฟดหยุด คิว อี ในรอบนี้ก็คือ คิว อี มันมีผลดีแล้วหรืออย่างน้อยมีผลในระดับที่เขาพอใจ และนอกเหนือไปจากนั้นคือเขามั่นใจว่าเศรษฐกิจสหรัฐภายในปีหรือปีครึ่งมันฟื้นตัวอย่างชัดเจนแน่นอนถ้ามองในมุมนั้นผมคิดว่าคนที่ติดตามข่าวสารเศรษฐกิจในบ้านเราก็น่าจะมีความไว้วางใจได้ว่าภายในปีหรือปีครึ่ง ตัวเลขการส่งออกของไทยก็น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมอัตราการเติบโตของการส่งออกก็น่าจะสูงเหมือนเดิม สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้อัตราการเจริญเติบโตของ จี ดี พี ไทยก็น่าจะสูงกลับมาในระดับเดิมเช่นเดียวกัน ห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำได้ไหมก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการจ้างงานก็จะ pick up นะก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันในประเทศไทย กำลังซื้อนะกำลังการลงทุนของบริษัทใหญ่ๆของไทยก็น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิม นะภาวะการซบเซาทางเศรษฐกิจก็น่าจะไม่แย่เท่ากับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าสัญญาณชัดเจนจากสหรัฐในครั้งนี้ในการที่เขาถอย คิว อี ทุกอย่างจะได้กลับสู่ภาวะปกติสักทีไม่มีฟองสบู่ในตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นมาเพราะนโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณสหรัฐ และในขณะเดียวกันเนี่ยนักลงทุนจะได้ทำใจปรับตัวเข้ากับสภาพที่แท้จริงที่ไม่ได้ไปอ้างอิงนะฮะราคาที่ถูกอินเฟลทขึ้นมาด้วยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ และที่สำคัญมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัว ยืนได้เอง โดยที่ไม่ต้องมีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบอย่างต่อเนื่องอย่างนานจนเกินไปโดยธนาคารกลางสหรัฐเป็นสัญญาณที่ดีน่าจะรู้สึกดีใจด้วยซ้ำไปที่เขาหยุด คิว อี หุ้นตกชั่วคราวปรับตัวทำใจกันถึงเวลามันก็ไปได้หลังจากนี้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูถ้าเกิดเบอร์นันเก้ไม่อยู่ใครจะมาแทนในช่วงต้นปีหน้า สักครู่ครับ ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวเศรษฐกิจในยุโรปยังไม่ฟื้นตัวนะครับเศรษฐกิจที่เป็นเสาหลักของยุโรปก็จะเหลือเยอรมันกับฝรั่งเศสถ้าไปดูตัวเลขในฝรั่งเศสล่าสุดสำนักงานสถิติแห่งชาติฝรั่งเศสระบุว่าเศรษฐกิจฝรั่งเศสปีนี้น่าจะหดตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราว่างงานน่าจะเพิ่มสูงขึ้นเป็น สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือดีแล้วนะฮะในยุโรปเนี่ยที่ไม่ดีก็จะมีกลุ่มพวกโปรตุเกส พวก กรีซแน่นอนมีอิตาลี มีปัญหาหนี้มีปัญหา จี ดี พี ปัญหาการว่างงาน แต่ในประเทศที่ถือว่าดีฝรั่งเศสหรือเยอรมันก็ยังมีปัญหาเช่นเดียวกัน นะครับเยอรมันยังพอไหวแต่ว่าฝรั่งเศสที่คุณไปดูเนี่ย รัฐบาลคาดว่าเศรษฐกิจจะโตได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้แต่ว่าตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ติดลบแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยมีการคาดหมายว่าอัตราว่างงานตลอดทั้งปีจะเพิ่มขึ้นจาก สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยมาเป็น สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่ฟรานซัวรองประธานาธิบดีฝรั่งเศสสัญญาว่าพอเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยจะหางานให้คนฝรั่งเศสทำและจะลดอัตราการว่างงานลงให้ได้ภายในปีนี้แต่ว่าอัตราว่างงานเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจฝรั่งเศสในช่วงครึ่งปีหลังปรับตัวดีขึ้นในทิศทางที่จำกัดหลังจากที่มีการเติบโตลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปี ห้าหก คาดว่าจะฟื้นตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสอง หลังจากนั้นจะซบเซาในไตรมาสสาม ขยายตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่ แต่ว่าทั้งปีติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวเลขเฉลี่ยออกมาจาก ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติฝรั่งเศส ออลองแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆนะหรืออาจจะใช้เวลาในการแก้ปัญหานานเกินไป คนฝรั่งเศสก็ไม่ค่อย happy กับรัฐบาลของออลองสักเท่าไหร่ อุปสงค์ภายนอก โดยเฉพาะจากเยอรมันก็ช่วยยกระดับการส่งออกได้ในครึ่งปีหลัง มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคในประเทศ ซึ่งเป็นนกลไกหลักหนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะปรับลดลง ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ โดยกำลังซื้อของครัวเรือนน่าจะลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะในปี ห้าหก หลังจากที่ลดลงมาแล้ว ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าห้า ซึ่งก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะ คนนั้นเริ่มที่จะออมซื้อสินค้าน้อยลง ลงทุนน้อยลง พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะครับ หลังจากที่เบนเบอร์นันกี้นั้นได้รับการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีบุชเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐ เขาก็ได้สร้างผลงานในการทำงานร่วมมือกับเฮนรี่พอลสันอดีตรัฐมนตรีคลังของยุคบุช ในการแก้ปัญหาวิกฤตซับไพรม์วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในแบบที่ถือว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ของ เศรษฐกิจสหรัฐก็ว่าได้ หลังจากนั้นเขาได้รับการ แต่งตั้ง โดยโอบามาให้อยู่ต่อไปอีกสมัยหนึ่งแล้ว เบอร์นันกี้เนี่ยจะอยู่ครบ สองวาระ นะครับแล้วก็จะเป็น ผู้นำธนาคารกลางที่ถือว่าจารึกชื่อตนเองลงไปในประวัติศาสตร์ ถามว่าเขาจะอยู่ต่อเป็นไปได้ไหมก็อยู่ที่ ประธานาธิบดีโอบามา แต่ว่าถ้าเกิดจะมีการแต่งตั้งคนใหม่ซึ่งแนวโน้มสูง โอกาสที่จะเป็นผู้หญิงคนนี้ มีมากกว่าคนคนอื่นนะครับมีการคาดการณ์ใน Wall Street กันว่าจะเป็น Janet Yellen ซึ่งเป็น คนที่ เคยสอนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เคยสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ นะฮะแล้วก็ จบทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัย บราวน์แล้วก็มหาวิทยาลัย เยล นะครับ คือได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการ ไอวี่ลีกสุดยอดแน่นอนแต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเยเลนเนี่ยเคยไปเป็นที่ปรึกษาให้กับประธานาธิบดีบิลคลินตัน แล้วก็อยู่ในคณะกรรมการ ของระบบธนาคารกลางสหรัฐอยู่มานานแล้วแล้วก็เคยเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานของธนาคารกลางสาขาซานฟรานซิสโก แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย มีผลงานทางวิชาการออกมาอย่างต่อเนื่อง ได้รับความไว้วางใจจากประธานาธิบดีโอบรักโอบามาไหมคงจะได้ได้รับความไว้วางใจจากแวดวงวิชาการนักลงทุนคนเล่นหุ้นคนที่อยู่ใน ในสหรัฐในระดับนักการเมืองสสสว ส่วนใหญ่ไหมคงจะได้รับการแต่งตั้งก็คงจะง่ายคงไม่มีปัญหาเรื่องอื้อฉาวอะไรเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นคนก็ถามผมมาว่าโอเคถ้าเบอร์นันเก้ไม่อยู่ต่อพอถึงมกราคมปีหน้าแล้วเป็นคนอื่นเนี่ย จะเป็นใคร คำตอบง่ายๆก็คือจะเป็นเจเน็ต เยเลนไม่น่าจะเป็น คนอื่นนะครับแล้วก็คนนี้เขาแต่งงานกับ ศาสตราจารย์ที่เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลด้วยนะฮะที่มีชื่อว่าจอร์จเอเคอร์ลอฟนะครับแล้วก็ลูกสอนอยู่ที่ เอ็ม ไอ ที ด้วยสอนอยู่ที่วอร์วิกจบ เอ็ม ไอ ที นะครับ พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดู Daily Quote จาก Niall Ferguson ครับ ประชาชนในแต่ละประเทศก็จะมีลีลาในการชุมนุมที่แตกต่างกันนะครับบางอย่างก็น่าลอกเลียนแบบบางอย่างก็ไม่น่าลอกเลียนแบบของไทยที่ดังที่สุดก็คือพันธมิตรนั้นยึดทำเนียบยึดสนามบิน เสื้อแดงเทเลือดหน้าบ้านนายกตอนนั้นโอ้โหเป็นที่ฮือฮากันทั่วโลก สื่อมวลชนก็รายงานกันแบบสนุกสนานนะครับใส่สีตีไข่กันอย่างเต็มที่จริงๆแล้วพฤติกรรมการชุมนุมในเมืองไทยเนี่ยจริงก็ไม่ได้น่าลอกเลียนแบบสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามีพฤติกรรมการชุมนุมที่อาจจะบอกว่าเท่แล้วก็น่าสนใจ น่าเลียนแบบดูเพราะว่า ไปไปมามันแบบสันติดีแล้วก็แบบที่สร้างกระแสได้ดี เหมือนกันนะครับถ้ามีภาพให้ดูนิดนึงก็ดีเหมือนกันว่าผมพูดถึงอะไรคือที่ที่เขาชุมนุมกันตอนนี้ที่ที่บราซิลเนี่ยนะฮะผมยกตัวอย่างบราซิลเขามีบาร์บีคิว protest เขาเข็นเตาบาร์บีคิวออกมาปิ้งย่างเนื้อไก่แบบกินกันสนุกสนานเสร็จแล้วชุมนุมกันต่อ มันเหมือนกับเวลาคนไทยชุมนุมแล้วมีคอนเสิร์ตนะฮะของบราซิลก็มีบาร์บีคิว protest นี่ฮะมีกิจกรรมเล่นวอลเลย์บอลนะฮะผมก็จะว่านี่ที่ตุรกี แต่ว่าที่ตุรกีที่ผมชอบที่เขาทำเนี่ยมันมี standing man standing man คือนอกเหนือไปจากกิจกรรมต่างๆที่เขาจัดเนี่ยเวลาก็หลังหลังจากที่เขาถูกเคลียร์ม็อบแล้วพยายามกลับมาใหม่เนี่ยมันต้องสร้าง สร้างกระแสใช่ไหมฮะ มี standing man คนยืนแล้วก็ล้วงกระเป๋า ยืนล้วงกระเป๋าเนี่ยให้ดูเหมือนว่าแบบไม่สนใจไม่สนใจใยดีรัฐบาลจะมาเคลียร์พื้นที่ชุมนุมก็เชิญ นั้น standing man เนี่ยมันไม่ใช่แค่เต็นท์ที่กางแล้วนอนใส่หน้ากากขาวอย่างนี้ซึ่งอันนี้เมืองไทยก็อาจจะมีเหมือนกันถ้าคุณไปดูท้องสนามหลวง standing man ของอที่ ตุรกีนั้น น่าสนใจนะครับแล้วก็ดูเท่ดีนะฮะเดี๋ยวพยายามหาภาพ ที่เป็นภาพ standing man ให้ดูนิดหนึ่งแล้วก็จะได้เห็นว่ารสชาติ ในรูปแบบของการชุมนุมในตุรกีเขาเป็นอย่างไรอย่างไรก็ดี ในประเทศต่างๆเหล่านี้เขาก็พยายามเรียกร้องในสิ่งที่ไม่ค่อยที่จะเหมือนกัน นะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่คือบางทีคุณเดินหน้าชนกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งก็มีความชอบธรรมในการออกนโยบายที่เป็นตัวแทนประชาชน มันก็ไม่ง่ายในโจทย์นี้ Daily Quote วันนี้นะฮะ Niall Ferguson สอนอยู่ที่ Harvard นะครับเป็น Fellow ที่ Oxford เคยออกมากล่าวหาจอห์นเมนาร์ดเคนซึ่งกล่าวหาเสร็จแล้วขอโทษไปแล้วนะฮะ ว่าที่เคนไม่เข้าใจ ในการลงทุนระยะยาวของประเทศว่าบางทีมันไม่คุ้มแล้วก็สร้างนี้ไว้ให้กับชนกลุ่มชนชั้นต่อไปเนี่ยนะฮะหรือ generation ต่อไปเนี่ยยุคต่อไปเนี่ยพวกเคนนั้นเป็นเกย์ นี่คือสิ่งที่เฟอร์กูสันพูดแล้วออกมาขอโทษไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเอา มาในบริบทของความที่ สิ่งที่เฟอร์กูสันพยายามที่จะบอกมันน่าสนใจว่า Keynes was a homosexual had no intention of having children. We are not dead in the long run. Our children are our progeny. It is the economic ideals of Keynes that have gotten us into the problems of today. เฟอร์กูสันพยายามที่จะบอกว่ารัฐบาลต้องใช้ใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวัง เอาบริบทของเรื่องของความเป็นเกย์ของเคนหรือความที่เคนไม่มีลูกออกไป เพราะว่าเฟอร์กูสันเขาขอโทษไปแล้วเขาไม่ต้องการที่จะไป ไปหมิ่น หรือไปพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมอย่างนั้น มันเป็นการไปดูถูกคนทั้งกลุ่มมากจนเกินไป แต่ว่าเฟอร์กูสันพยายามจะบอกว่าเวลาคิดถึงยุคต่อไปเนี่ยคิดถึง รุ่นลูกรุ่นหลานควรจะคิดถึงการใช้เงินใช้จ่ายเงินในรัฐบาลในปัจจุบัน เพราะว่ามันจะทิ้งภาระหนี้สิน ไว้ในอนาคต เป็นคำเตือนของเฟอร์กูสันที่เคยมีต่อคณะกรรมาธิการในสภาคองเกรสของสหรัฐด้วย และเป็นคำเตือนที่น่าคำนึงถึงสำหรับ รัฐบาลของไทยที่มาจากกระแสมวลชน คืออย่างนี้ฮะมันไม่มีการแยกกันให้ชัดเจน ในกระแสมวลชนที่ผลักดันรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งให้มาสู้กับรัฐบาลที่มาจากค่ายทหาร หรือมาจากตุลาการภิวัตน์ นั่นก็คือว่ามันมีกระแสมวลชนแน่นอน มวลชนคนเสื้อแดงในที่นี้ที่สนับสนุนเลือกให้พรรคเพื่อไทยนั้นเข้ามา แต่พอถึงเวลาเนี่ยกระแสมวลชนนั้นเนี่ยเป็นกระแสมวลชนเดียวกันที่ดันไปสนับสนุนนโยบาย ประชานิยมในรูปแบบที่มีการสร้างหนี้ ไว้ในอนาคต คราวนี้ในการสร้างหนี้ไว้ในอนาคตเนี่ยมันมีทำได้ทั้งแบบดีและไม่ดีนะฮะ คือเอาตามหลักของจอห์นเมนาร์ดเคนที่เขาเคยบอกว่ารัฐบาลต้องทุ่มเงิน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เคนส์พูดไว้ถูก ถึงเวลาการทุ่มเงินลงทุนเนี่ย บางอย่างทุ่มเงินลงทุนไป ไม่ว่าจะเป็นระยะยาวหรือระยะสั้นมันก็ไม่คุ้มทุน มันก็สร้างภาระหนี้สินไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป มันก็เช่นเดียวกัน นะแรงผลักดันจากมวลชนในเชิงที่มีอุดมการณ์รักษาความเป็นประชาธิปไตย ต้องการให้รัฐบาลทำในสิ่งที่ทำเพื่อตอบสนองความต้องการประชาชนเนี่ยแน่นอนมันควรจะทำ แต่ว่าก็ต้องแยกแยะให้ถูก ระหว่างโครงการที่เป็นการลงทุนแล้วสุดคุ้มคุ้มค่าลงเป็นแสนเป็นล้านล้านแล้วมันไปได้ กับการลงทุนในแบบที่ถ้าเฟอร์เกอร์สันเห็นจะบอกว่าเฮ้ย นี่เป็นเคนส์ที่ถูกบิดเบือน แล้วดัดแปลงมาเป็นประชานิยมในรูปแบบที่ ไม่ได้มีผลตอบแทนที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากเพียงพอ เพราะฉะนั้นการชั่งน้ำหนักในส่วนนี้ต้องเป็นการชั่งน้ำหนักที่สำคัญ และเป็นการชั่งน้ำหนักที่ทำโดยรัฐบาล และมีวินัยในรูปแบบที่สามารถบังคับ และหล่อหลอมอย่างค่อยเป็นค่อยไป ให้มวลชนที่ผลักดันรัฐบาลนั้นเข้าใจถึงหลักการ ว่าไม่ใช่ทุกๆอย่าง ที่ทำเพื่อตอบสนองประชาชนนั้น ถึงเวลา จะดีไปหมด แล้วก็จะไม่สร้างปัญหาให้ยุคต่อไป นี่เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าเวฟในการผลักดันรัฐบาลที่มาจากประชาชนเนี่ยมันแรง ถ้าเกิดไม่มีการควบคุม contain ให้นโยบายมีกรอบวินัยแบบที่ควรจะเป็นในแบบที่มีหลักปฏิบัติอยู่แล้วในสากลที่เขายอมรับกันเนี่ย ในที่สุดเนี่ยรัฐบาลนั้นก็จะ สร้างปัญหา ไว้ให้กับลูกหลานยุคต่อไป นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เข้ามาอาสา
Now, I think what we're seeing is that.